เรื่องเล่าเด็กเก็บเหรียญไร้หัว อันนี้เป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาในคืนวันลอยกระทงคืนหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน มีเด็กหนุ่มคนนึงแอบลงไปว่ายน้ำเก็บเหรียญในกระทง ยิ่งเก็บได้เยอะเด็กหนุ่มก็ว่ายไกลออกจากฝั่งขึ้นเรื่อยๆ มีเรือหางยาวลำหนึ่งขับผ่านมา แต่ด้วยความมืดมิดแถวบริเวณนั้นทำให้เรือหางยาวที่ขับมาด้วยความเร็ว ไม่ทันได้เห็นเด็กหนุ่มที่เก็บเหรียญในกระทงทำให้ใบพัดเรือที่มีความคมหมุนมาตัดคอเด็กหนุ่มที่เก็บเหรียญคนนั้น หัวของเด็กหนุ่มขาดกระเด็นลอยจมหายไป และด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้เด็กหนุ่มตายแบบไม่รู้ตัวจึงกลายเป็นผีหัวขาดที่ชอบหาหัวตัวเองในวันลอยกระทง และมักจะเอากระทงแถวนั้นมาวางแทนหัวของตัวเอง ในทุกปีจะมีคนพบเห็นเด็กหนุ่มที่มีหัวเป็นกระทงว่ายน้ำหาหัวตัวเองอยู่แถวแถวแม่น้ำในคืนวันลอยกระทง และหลังจากนั้นเป็นต้นมาคนก็ร่ำลือกันปากต่อปากว่าผีกระทงจะออกตามหาหัวของตัวเองในทุกๆวันลอยกระทง ชาวบ้านหลาย ๆ คนเชื่อกันว่า ถ้าเอากระทงใส่ไข่3ฟองแล้วลอยน้ำถ้ามีกระทงมากิน ครอบครัวนั้นก็จะเจอแต่เรื่องดีๆ แต่ถ้าระหว่างลอยอยู่เชือกหลุดหรือไข่ตกน้ำหรือใส่ไม่ครบจะทำให้ผีกระทงโกรธและตามไปแก้แค้นคนคนนั้น ถ้าใครเจอผีกระทงมันจะวิ่งมาจับหัวของคนคนนั้น และถ้าไม่ใช่หัวของมัน หรือขนาดเล็กไปใหญ่ไป มันจะกินหัวสมองเหยื่อทันทีจนตายอย่างสยดสยอง แต่ถ้าหากหัวของใครพอดีกับมัน มันก็จะนำหัวของคนนั้นไป และคนที่ถูกนำหัวไปต้องกลายมาเป็นผีหัวขาดที่ต้องหาหัวของตัวเองสืบต่อกันไป